สวัสดีเราจีน เราอยู่ปสามเลยเตียงเด็ก เรามีเพื่อนชื่อใบปอ จะพาไปดูตามมา กินอะไรวะ ขอกิน ไม่ นะ ขอกินหน่อยนะนะ ไม่ นะ ไม่ ทำไมให้กินก็ต้องเลี่ยงติ ว่าไงนะ เราเล่นเราเล่น นี่คือใบปอ ต้นตนตรงของเราก็ต่างอยู่ เดี๋ยววัดให้ดูนะ นี่คือเรา เราอยู่ปสามแต่ตัวเตี้ยเหมือนเด็กปหนึ่ง แต่นี่คือใบปอเหมือนเด็กปสาม ใบปอไม่เรียนซัมเมอร์ด้วย ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ แล้วก็เจอเรื่องอะไรแปลกๆกับต่างๆ ต่างๆ ส่วนสูงเท่ากันกับใบปอ ต่างๆเจออะไรแปลกกับเรา เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยววัดความสูงก่อน ถ้าเราพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วย เพราะเราพูดไม่ชัดอยู่แล้ว ถึงช่องเราจะไม่ดัง แต่เราไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้น เพราะว่าเราอยากทำ ไปไปไป ไหนเธอบอกว่าจะวัดตุนตุนไง เออลืมไป และนี่คือความตุนตุนของเรา หนึ่งร้อยสิบห้า และนี่คือความตุนตุนของใบปอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราคือเพื่อนสนิทตั้งแต่ปหนึ่งถึงปสาม ไม่รู้ว่าจะได้แยกจากกันตอนไหน น่าจะปสี่หรือไม่ก็ปสามนี่แหละ มาที่เลื่อนอายุ เราแปดขวบ นี่ก็แปดขวบ แต่นี่เกิดหลังเราไม่กี่เดือนเอง แต่ตัวสูงกว่า เดี๋ยวพาไปทัวร์โรงเรียน ไปไปปอไปกัน ไม่เอา ปาไม่เอา ลาก เดี๋ยวเราพาไปทัวร์โรงเรียน ตอนนี้คือตอนที่เราเรียนซัมเมอร์ ตอนนี้เป็นห้องสองทับสี่ ที่กรอกน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำเดินไปนิดนึง ตอนนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจะอยู่นะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นแถวแถวที่เราเคยอยู่ ถัดมาจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องพยาบาล เดี๋ยวเราพาไปดูกีฬาสีนะ แบบ ตอนนี้ก็จะเป็นถนน ตอนนี้เป็นเป็นรั้วเหล็ก ตอนนี้จะเป็นต้นไม้ เดี๋ยวเรามาไม่ให้ว่าตอนไหนเคยมีหน่วยดับเพลิงมา ไม่ได้มานะ แค่มาจอดนี่ตอนนี้ แล้วไปปอ เคยไปเล่นขุยๆขาวๆตรงนี้ แล้วเราเลยเพิ่งบอกว่ามันเป็นสารเคมี ใบปอคือแบบด่าเลย ตอนนี้เราเหลืองๆคือโรงอาหาร ตึกอำนวยการ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือพุ่มไม้กิมคง เนี่ย พุ่มหลักเข็ม เดี๋ยวจะเล่าในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็จะมาพาทัวร์ คือเรื่องแปลกๆคือมันมีตัวเฮียตัวนี้ แล้วไอ้ตังอ่ะมันก็วิ่งข้ามไป แล้วเราอ่ะก็วิ่งตามมา แล้วเจอมันอ่ะมันอยู่ตรงนี้ เรากับตังอ่ะรออะไรล่ะ ตับติงแต่วิ่งไปที่โรงอาหารดิครับ จะรออะไร เรื่องราวของติ่นประหลาดประหลาดก็ประมาณนี้แหละ ส่วนวันนี้เพื่อนไปเรียนเทคโนโลยีมา ตอนนี้คือประตูหนึ่ง ประตูหนึ่ง ประตูสอง ตอนนี้เป็นอุ้งเท้าที่มีตั้งแต่ตอนก่อตั้ง เป็นรอยปั๊ม เดี๋ยวเราพากลับ เฮ้คลิปก็มีแค่นี้แหละ บาย แล้วมีตัวละครหลักตอนจบด้วย เดี๋ยวพุ่มไม้กินคน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทีหลังนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย และเราก็ชอบกินอันนี้ ยังกินไม่เลิกอีก ฮะ